สวัสดีค่ะ จะเล่าประวัติ แม็กกี้ อาภา สาวหน้าหวานสดใสและน่ารัก ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่ออาภา ภาวิไล ชื่อเล่นแม็กกี้ โดยแม็กกี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยแม็กกี้เกิดและโตที่กรุงเทพมหานคร แม็กกี้ อาภา เป็นลูกสาวคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่ ก็คือคุณอรุณ ภาวิไล ซึ่งท่านโด่งดังมาจากรายการยุทธการขยับเหงือกในอดีต สำหรับคุณแม่ก็คือคุณแม่จุไรภาวิไล ซึ่งคุณแม่ก็จะคอยดูแลแม็กกี้ ยามที่แม็กกี้เดินทางไปแสดงละครหรือภาพยนตร์ และแม็กกี้ก็เป็นหลานปู่ของศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์ระวี ภาวิไล ซึ่งท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ และราชบัณฑิตทางวิทยาศาสตร์ รวมทั้งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดาราศาสตร์ของประเทศไทย ซึ่งคุณปู่ก็ได้จากไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ สำหรับคุณย่าท่านก็คือคุณอุไรวรรณ ภาวิไล ท่านเป็นอดีตนางงามสงกรานต์ รองนางสาวเชียงใหม่ และนางงามถิ่นไทยงาม ซึ่งแม็กกี้ก็ได้ความสวยและความน่ารักจากคุณย่าค่ะ สำหรับในด้านพี่น้อง แม็กกี้มีพี่น้องทั้งหมดสองคน โดยแม็กกี้เป็นลูกสาวคนเล็ก และมีพี่ชายหนึ่งคน ชื่อว่าคุณตูน พร้อมพันธ์ภาวิไล ประวัติการศึกษา แม็กกี้จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์จอห์น สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนหอวัง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขานิเทศศาสตร์ แม็กกี้มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม งานอดิเรกที่ชอบ แม็กกี้ก็ชอบวาดภาพ และแม็กกี้ก็ชอบอ่านหนังสือ การดูแลปลูกต้นไม้และรดน้ำให้กับต้นไม้ และแม็กกี้ก็ชอบทำขนม ด้านความสามารถพิเศษ แม็กกี้ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ การเล่นเปียโน และการร้องเพลง ความสามารถในการรำไทยที่อ่อนช้อยตามศิลปะของไทย สำหรับแนวเพลงที่ชอบก็จะเป็นแนวเพลงแจ๊สและป๊อป ในด้านกีฬา แม็กกี้ก็ชอบว่ายน้ำ การตีสควอต การเล่นสเก็ตบอร์ด และการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง การพายเรือ และการวิ่งการกุศล ด้านท่องเที่ยว แม็กกี้ก็ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติและป่าเขา การล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา การพักผ่อนริมชายทะเลที่อากาศสดชื่น และแม็กกี้ก็ชอบถ่ายรูป รวมทั้งถ้ามีเวลาว่าง แม็กกี้ก็จะพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ ของสะสมที่ชอบ แม็กกี้ชอบสะสมของขวัญและของแฮนด์เมด และแม็กกี้ก็ชอบทำบุญไหว้พระ การทำบุญปล่อยปลา การปฏิบัติธรรมเดินจงกรม และในช่วงการระบาดของโรคโควิด แม็กกี้ก็ได้นำอาหาร ข้าวสาร และไข่ไก่ ไปแจกกับผู้เดือดร้อนที่โรงเรียนวัดคลองเตย และแม็กกี้ก็ได้เลี้ยงน้องหมา ซึ่งแม็กกี้ก็รักและเอ็นดูน้องหมาสุดน่ารักค่ะ สำหรับสีที่ชอบ แม็กกี้ชอบสีชมพู สำหรับอาหารที่ชอบทาน แม็กกี้ชอบทานมักกะโรนีไก่ สำหรับเครื่องดื่ม แม็กกี้ชอบทานน้ำผลไม้ และสมูทตี้ฟรุตพันช์ ประวัติวงการบันเทิง แม็กกี้ได้เริ่มต้นก้าวแรกของการบันเทิงด้วยการมาแคสติ้งงานละคร ซึ่งแม็กกี้ก็ได้แคสติ้งงานผ่าน โดยแม็กกี้ได้เล่นละครเรื่องแรกเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ในบทตังเม ต่อมาแม็กกี้ก็เริ่มมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องคนโรคจิต สูบคู่กู้โลก และแม็กกี้ก็แจ้งเกิดจากละครเย็นเรื่องแม่ค้า และภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ย และแม็กกี้ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นดาราในสังกัดช่องเจ็ดสี ต่อจากนั้นแม็กกี้ก็มีผลงานการถ่ายแบบ งานภาพยนตร์ งานละคร และงานในวงการบันเทิงอีกหลายอย่าง ซึ่งแม็กกี้ก็สวยน่ารัก เป็นที่ถูกใจของแฟนๆ ที่ติดตามผลงานของแม็กกี้ค่ะ ผลงานการแสดง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ รับบทเป็นตังเม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาพยนตร์เรื่องคนโรคจิต รับบทเป็นกวาง ภาพยนตร์เรื่องสูบคู่กู้โลก รับบทเป็นเนย ละครเรื่องแสบจิ๋วป่วนหัวใจ รับบทเป็นเบล ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ละครเรื่องรักนี้ชั่วนิรันดร์ รับบทเป็นออนอิน ละครเรื่องชกน้ำหวานอันธพาลหลบไป รับบทเป็นน้ำหวาน ละครเรื่องเลือดเจ้าพระยา รับบทเป็นดาว ละครเรื่องแม่ค้า รับบทเป็นนิรชา หรือแตน ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาพยนตร์เรื่อง กลานครั้งหนึ่งจนวันนี้ รับบทเป็นตาล ภาพยนตร์เรื่องเธอเขาเราผี รับบทเป็นส้ม ภาพยนตร์เรื่องปอบหน้าปวก รับบทเป็นแหลม ภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ รับบทเป็นยุ่ง ละครเรื่องยมพบาลเจ้าขา รับบทเป็นระวี ละครเรื่องรักคุณเท่าช้าง รับบทเป็นเมีย ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพยนตร์เรื่องผีห่าอโยธยา รับบทเป็นพลอย ภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ย รับบทเป็นโกสุม ละครเรื่องแม่ดอกรักเร่ รับบทเป็นบัวตอง ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพยนตร์เรื่องบุปผาอริกโตะ รับบทเป็นหมวย ภาพยนตร์เรื่องอาม่า รับบทเป็นผีซื่อๆ ภาพยนตร์เรื่องปั๊มน้ำมัน รับบทเป็นฝน ภาพยนตร์เรื่อง โรงเรียนผี รับบทเป็นครูแสงดาว ละครเรื่องแฝดล่องหน รับบทเป็นพิมพ์ดาว พิมพ์เดือน และพิมพ์จันทร์ ละครเรื่องเจ้าบ่าวครัวฝน รับบทเป็นทวินันท์หรือถุงแป้ง ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพยนตร์เรื่องความหวังแห่งศรัทธา รับบทเป็นเมธาวี ละครเรื่องหักลิ้นช้าง รับบทเป็นลำเภา ละครเรื่องแหวนปราบมาร รับบทเป็นแพรวา ละครเรื่องละอองดาว รับบทเป็นเรืองใจ หรือนิด ละครเรื่องสารวัตรแม่ลูกอ่อน รับบทร้อยตำรวจเอกหญิง ละเวง ภักดีไทย ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ภาคสอง รับบทเป็นทับทิม ภาพยนตร์เรื่องช่างหม้อมัน รับบทเป็นกะละมัง ละครเรื่องไฮโซสะออน รับบทเป็นเมริสา หรือเมรี ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภาพยนตร์เรื่อง กระสือสยาม รับบทเป็นกระสือดวงดาว ภาพยนตร์เรื่อง เดอะเคฟนางนอน รับบทเป็นพยาบาล ละครเรื่องนางร้าย รับบทเป็นอนุวดี หรือวดี ละครเรื่องเพลงรักเพลงปืน รับบทเป็นนลินี หรือน้ำหวาน ละครชุดสุภาพบุรุษจอมโจร ในตอนดวงใจขบถ รับบทเป็นอ่อนคำ ละครเรื่องอินทรีแดง รับบทเป็นคงคา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ละครเรื่องหนี้เกียรติยศ หยดน้ำในตะวัน รับบทเป็นปานตะวัน หรือตะวัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละครเรื่องตุ๊กตา รับบทเป็นสุวภาพ หรือสุ ละครเรื่องปางเสน่หา รับบทเป็นศรีตรัง หรือศรี